ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Monjake วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดึงตัวละครกันนะครับ เราจะมาดูกันว่าดึงกับไม่ดึงไหนแรงกว่ากัน ผมจะปิดคีย์นะครับ โอเคตีเลย อันนี้คือไม่ดึงนะครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ตีระหว่างที่มันใช้ skill นี่คือข้อเสียของการไม่ดึงนะครับ โอเคนะครับ ไม่ดึงก็จะใช้เวลาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองแบบดึงกันนะครับ วิธีการดึงก็คือรอหลอดม่วงตรงนี้ ให้มันหลอดตรงนี้เป็นสีม่วง นี่ กดดึง ก็คือกดสองครั้งนั่นเองนะครับ two tap เราก็ดึงอีก นี่ ใครยิ่งกดไวนี่ยิ่งดีเลย เอาไปลง Time Trial ก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าการดึงนี่มันจะเร็วกว่าการที่เราไม่ดึงนะครับ ซึ่งเอาไว้ฟาร์ม raid หรือลง Time Trial ฟาร์มเงินก็ได้นะครับ มันจะเร็วมาก ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ